สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกเลข สอง หลักครับ two digit addition นะครับ ในนี้ในตัวอย่างนี้ก็มีตำแหน่งครับ ตำแหน่งคือหลักหน่วยนะครับ ones นะครับ หลักสิบคือ tens หลักร้อยคือ hundreds นะครับ เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ด อยู่หลักหลักสิบก็ใส่ที่หลักตำแหน่งของหลักสิบ แปด อยู่หลักหน่วยนะครับ สาม อยู่หลักหน่วย หก นี่ก็อยู่หลักสิบนะครับ การบวกกันนี้เราใช้การกระจายนะครับ expanding number นะครับ เจ็ดสิบแปด ก็เรากระจายได้เป็น เจ็ดสิบ บวกแปดเห็นไหมครับ หกสิบสาม เราก็กระจายได้เป็น หกสิบ บวกสาม โอเคไหมครับ คราวนี้การบวกกันเราก็จะบวกตามตำแหน่งนะครับ หลักหน่วย แปด บวกสาม ได้ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนหลักสิบนี้ค่าของหลักสิบตัวตัวแรกคือ เจ็ดสิบ แล้วก็ หกสิบ ตัวที่สองครับบวกกันก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหมครับอ่าดูตรงไหมครับนะครับที่นักเรียนบวกครับ ต่อไปคุณก็จะกระจายต่อ สิบเอ็ด นี้ หนึ่ง ตัวหน้าก็คืออยู่หลักสิบก็คือ สิบ บวกหนึ่งถูกไหมครับก็เป็น สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบ นี่คือหลักร้อยนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อย บวกกับ สามสิบ นะครับเรากระจายมาถูกไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต่อไปแล้วก็บวกกันครับ หลักสิบ บวกหลักสิบ สามสิบ สามสิบ บวกสิบ ได้ สี่สิบ นะครับ สุดท้ายก็ได้เป็น หนึ่งร้อย บวก สี่สิบ บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงไหมครับอ่าดูเฉลยครับว่าตรงกันไหมครับ โอเคไหมครับ ข้อแรกนะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณนิพนธ์ลองเปลี่ยนต่อไปครับ ให้เห็นข้อตัดเห็นการกระจายนะครับ ห้านะฮะ เอาเป็น ห้าสิบเจ็ด บวก เจ็ดสิบสี่ อ่าห้าสิบเจ็ดบวกบวกเจ็ดสิบสี่มีค่าเท่าใดนะครับ ก็หลักการเดียวกันครับ กระจาย ห้าสิบเจ็ด ครับ ก็เป็นเลขห้าอยู่หลักสิบก็เป็น ห้าสิบ เลขเจ็ดอยู่หลักหน่วยคือ เจ็ด มาบวกกันนะครับ ก็เป็น ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบ บวกเจ็ด นั่นเอง ต่อไป เจ็ดสิบสี่ ก็ก็กระจายได้นะครับ ก็เป็น เจ็ดสิบ บวกสี่ ถูกไหมครับ นี่นะครับ ต่อไปตำแหน่งของหลักหน่วยบวกกัน เจ็ด บวกสี่ ก็ได้ สิบเอ็ด ส่วนตำแหน่งของหลักสิบ ห้า นี้มีค่ากับ ห้าสิบ เจ็ด นี้ เจ็ด ตัวบวกนะครับ มีค่า เจ็ดสิบ บวกกันก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า เรากระจายต่อ สิบเอ็ด อ่า ก็กลายเป็น สิบ บวกหนึ่ง ถูกไหมครับ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ หนึ่งร้อย บวกยี่สิบ ถูกไหมครับ เรากระจายมา อ่า คำตอบที่ได้แล้วก็เป็น หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ บวกสิบ ได้ สามสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อย บวก สามสิบ บวกหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ลองดูครับ อ่า ถูกต้องไหมครับ เราใช้วิธีการบวกการกระจายลักษณะนี้นะครับ อ่า ดูข้อต่อไปครับ เอาเป็นหกแล้วกันนะครับหกสิบเจ็ด บวกสามสิบ สามสิบแปดอ่าลองดูครับ หกเจ็ดบวกสามสิบแปดอ่าเหมือนกันครับตรงนี้ไม่งงนะครับตั้งตามตำแหน่งนะครับหกสิบเจ็ด หกอยู่หลักสิบก็ใส่ที่หลักสิบ เจ็ดอยู่หลักหน่วยใส่ที่หลักหน่วยนะครับสามอยู่หลักสิบก็ตำแหน่งของหลักสิบ แปดอยู่หลักหน่วยนะครับกระจายครับหกสิบเจ็ดนี้กระจายได้เป็นหกสิบบวกเจ็ดถูกไหมครับตามค่าตามตำแหน่งเขานะครับ หกอยู่หลักสิบก็มีค่าหกสิบ เจ็ดอยู่หลักหน่วยก็มีค่าเป็นหลักเจ็ดเป็นเจ็ดนะครับ สามสิบแปดก็กระจายได้เป็นสามสิบบวกแปดนะครับ อ่า ต่อไปแล้วก็บวกกันตามหลักนะครับ หลักหน่วยเจ็ดบวกแปดได้สิบห้าถูกไหมครับ ของหลักสิบนี้นะครับหกสิบบวกสามสิบอันนี้เรากระจายมาแล้วครับตำแหน่งของมันคือคือหลักสิบนะครับหกหลักสิบก็มีค่าเป็นหกสิบ สามอยู่อยู่หลักสิบก็มีค่าเป็นสามสิบนะครับเรามาบวกกันหกสิบบวกสามสิบได้เก้าสิบนะครับอ่า ต่อไปสิบห้าแล้วก็กระจายต่อเป็น หนึ่งตัวหน้านี่คือหนึ่งตัวนี้นะครับหนึ่งนะครับอยู่หลักสิบก็เป็นสิบบวกห้านั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ สิบบวกห้า คำตอบที่ได้เท่าไหร่ครับเก้าสิบบวกสิบเป็นหนึ่งร้อยถูกไหมครับหนึ่งร้อยบวกห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้า อ่าถูกไหมครับตามคำตอบนี้ โอเคไหมครับอ่าเดี๋ยวลองดูข้อต่อไปครับ เป็นการฝึกการบวกนะครับนักเรียนโดยใช้การกระจายซึ่งเป็นพื้นฐานคณิตศาสตร์ที่ดีนะครับ อ่าแปดสิบเก้าครับ บวก สี่สิบแปดอ้าวแปดสิบเก้าบวกสี่สิบแปดดูครับก็กระจายเหมือนเดิมครับแปดสิบเก้าแล้วก็กระจายได้แปดสิบบวกเก้าถูกไหมครับ ต่อไปสี่สิบแปดเรากระจายเป็นสี่สิบบวกแปดอ่า ต่อไปตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกแปดก็ได้สิบเจ็ดถูกไหมครับต่อไปของหลักสิบที่เรากระจายแล้วนะครับแปดสิบบวกสี่สิบก็ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ ก่อนที่นักเรียนจะบวกกันนักเรียนก็กระจายตามหลักก่อนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ก็เกิดจากหนึ่งตัวหน้านี่คือหลักร้อยก็คือมีค่าเป็นหนึ่งร้อย สองนะครับอยู่หลักสิบนะครับมีค่าเป็นยี่สิบนะครับนักเรียนกระจายมาสิบเจ็ดแล้วกระจายเป็นสิบบวกเจ็ดนั่นเองครับ ทันไหมครับ อ่าแล้วก็บวกตามตามค่าหลังของเขานะครับหนึ่งร้อยคงเดิมครับยี่สิบอยู่หลักสิบ สิบหลักสิบเนี้ยยี่สิบ หกสิบได้สามสิบถูกไหมครับก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองถูกไหมครับอ่าถูกต้องนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อ่าสักข้อหนึ่งนะครับนะครับ นักเรียนได้ไปทบทวนทำกันบ้านนะครับ ห้าสิบสองครับ กับ เก้าสิบ เก้า อ่าลองดูครับห้าสิบสองบวกเก้าสิบเก้านะครับเราก็กระจายห้าสิบสองเป็นห้าสิบบวกสองถูกไหมครับ เก้าสิบเก้ากระจายเป็นเก้าสิบบวกเก้านะครับตรงนี้เนี่ยคงเข้าใจนะครับต่อไปสองบวกเก้าก็ได้สิบเอ็ดนะครับห้าสิบบวกเก้าสิบก็ได้เป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ต่อไปเรากระจายต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเราก็แยกเป็นหนึ่งร้อยบวกสี่สิบครับเพราะหนึ่งคือหลักร้อยสี่หลักสิบก็เป็นสี่สิบ ต่อไปสิบเอ็ด หนึ่งตัวหน้าคือสิบตัวหลังคือหนึ่งถูกไหมครับเรามากระจายออกมา อ่าสุดท้ายด้านในก็บวกกันครับหนึ่งร้อยคงเดิมครับก่อนสี่สิบบวกสิบได้ห้าสิบในหลักของเขานะครับหลักสิบนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถูกไหมครับ นะครับ โอเคนะครับครูนิพนธ์ขอนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับนักเรียนน่าจะได้พื้นฐานในการเรียนรู้ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ